私の夏空。
เออมาอ่ะโอเคกลับมาละเมื่อกี้ไปเยี่ยวมาไอชงกูแม่งบอกว่าอร่อย
นะ
<laughs> ไม่งมันบอกผมไปหาอะไร
ปาก
แดกในห้องน้ำ
ความคิดเลย
โอเคมาใครจะถาม
จะตี
อ๋อไอโฟมไอโฟมเดี๋ยวลงหาวง
เองจังไรตั้งแต่ตอนปอะไร
จังไร ความจังไรเราก็มีอยู่ตั้งแต่เกิดแล้วเพื่อน
ความจังไรผมประมาณหกขวบ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอ search หาวงล้อแป๊บวงล้อให้ วงล้อดีกว่า วงล้อสุ่ม นี่ไง Wall of Name ไอ้ Wheel of Name ก็เดี๋ยวเราจะใส่ชื่อทีมงานลงไปแล้วก็ดูกันว่าใครจะได้อ่ะ
ได้อะไร
โช อ่า
ได้อ่าเซ็กโดดาบะเศร้านะ
กุน เชียง กุนเชียง <laughs> ใส่ผิดเนี่ย
กูเชียงมันพอง
โชกุน
เออ
โฟม
เฮียอย่าชื่อเขาเรียกล้อชื่อกูอีก
หน้าตูด
ข้าวกล่องโฟมข้าวกล่อง
ไอ้เฮียนี่
โฟม
โฟมข้าวกล่องโฟมข้าวกล่องชื่อผมอะ
โฟม ข้าว
โฟมข้าวกล่อง
กล่องคนต่อไป
เออ
ซัน
ดีมาก ดีมาก
โต ลุ
ชื่อว่าชื่อว่าซันซันติด
ซันโตลุ
เอ้ยตันตันฟังดีนะต้องแต่งชื่อว่าซันติด
ไปก็ ไปคนต่อไป
หน่อย
ไปคนต่อไปใครจะได้
ดูดิ
ของกูอะของจริงจีบที่ไรติดทุกที กูมันของ
เดี๋ยวซิว่าใครจะได้
ซันโตรุครับคุณซันโตรุ
ความรู้คนตีนคนตีน
ซันโตรุอ่า
คน
ของซันโตรุ
ได้
ตีน
ติด
ชอบ คน
ครับมีอะไรครับใครเรียกผมครับ
เร็วเร็วเร็ว
คุณซันโตรุก็
มึงเป็นคนคนถาม
คุณจะถามอะไรครับทีม ใครเล่น Free Fire
ฮะใครเล่น Free Fire
ใคร
กูกูได้ยินใครกดรับของ
ใคร
ฮะ
ยูมีมั้ย
ใครวะ What the fuck
ยูมี
คันหัวอยู่เนี่ย
<laughs> อ่าอะไรนะอ่ะคุณซันโตรุคุณถามมาเลย
เอ่อ อื
ก็ตั้งใจ
อืมพอ
ม
ฟัง
<laughs>
ทำไมถึงไม่ชอบน้ำดื่มสิงห์ทำไม
โอ้ย
น้ำหนึ่ง
ถึงไม่ชอบน้ำดื่มสิงห์ครับ
ไอ้โฟ
โอ้ยไม่กูจะพัง
ม แม่ง
ทำไมทำไมไม่ชอบดื่มน้ำดื่มสิงห์ครับ
อะไร
ไม่บอกแล้วกันกูดื่มได้ทุกยี่ห้อ <laughs> กูดื่มได้ทุกยี่ห้อถามเจ้าคุณกูดื่มได้ทุกยี่ห้อยกเว้นน้ำรถขี้
โฟเชียน ส่งคำเชิญมาทำไม ส่งคำเชิญมาทำไม
อ่ะเร็ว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 
อ่ะคนต่อไปนะ
ใครจะได้เอ่ยไม่ใช่กู กูไม่มีคำถามจะถาม
กู
โฟมข้าวกล่อง
อืม ไม่แกะ ไอ้ซัน นั่น กูได้กูเว้ย
โอเค เอ่อ
ถาม
แต่ก่อนทำไมถึงตั้งชื่อว่ากัปตันทีวี จี จี Easy ครับ
เมื่อก่อนอ่ะผมอ่ะชอบดูพี่กัชชาแล้วมันพี่แกชอบพูดว่าจี
เรียก กู
จี Easy กู ก็เลยเอามาชื่อแม่งเลยคือตอนนั้นตั้งโง่คือไม่รู้ว่าจะตั้งอะไรแล้วก็ปรากฏว่ามีคนใช้กัปตันทีวี จี จี สิตอนนั้นกูไปเขียนแคปเทนแคปแคปเทนอ่ะจริง ไปดูคลิปพี่บอสโปรโมทช่องคนดู อี พี หนึ่งได้เลยไปดูเลย ขึ้นภาพฮะ เออขึ้นละ โอเคคนต่อไป ถ้าผมเขาส่งกูจะไปวิ่งไปกาฬสินธุ์นะบ้านกูอยู่ใกล้ๆกัน
ไอ้ ขอให้ไอ้
โชกุ
ขอให้ไอ้
น
โอ้
มันคืออะไร
ยินดีนะครับ
จาก เล่าเป็นตั้งแต่อะไร
เรียกผมว่า
อย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึงถามมาอ่ะถามมาถามมา
กูจะพูด
ชักว่าวเป็นตั้งแต่ปอะไร
โอ้
หยอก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 
ไม่เป็น
กูจะพูด
หยอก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 
ผมจะถามอยู่ กูจะพูด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าอย่าหยอกหยอกหยอกอ่าคำถามแป๊บ
โอเค
กูชักไม่เป็นบักห่า
ไอ้เจ๊กลัวกลัวคลิปนี้หนึ่งชั่วโมงแน่
เดี๋ยวตัดออกเสียเวลาชีวิตตัวเองแล้วกัน
ครับ
กูลองกูลองนับพาสุ
เคยเป็นแผลตั้งแต่ตอนปอะไร
โอ้เป็นแผลครั้งแรกเหรออนุบาลหนึ่ง คือจักรยานล้มโง่มากจักรยานงง
กูอนุบาลสาม กูคาง
อนุบาลหนึ่ง
กูคางแตก
จักรยานล้มโคตรโง่อะ ไม่ใช่วิ่งล้มโคตรโง่อะ
จะดุดขี้บดตาย
สะดุดคิ้วปะตัวต่อไป
ไอ้ซันติดอี
ซันโตรู้ชอบโดนทีน
ใครเรียกเมื่อตะเกียผมได้ยินใคร
จะรู้
กูเนี่ยโกมึงมึงตอบมึงตอบเร็วๆเร็วๆคนดูนับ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 หนึ่งเขาเขารอเขารอฟังมึงอยู่
เรียก
นับหนึ่งถึงหนึ่งเอาหนึ่งโอเคจบ
อ่าถามมาถามมาถามมาจะถามอะไรมึงห้ามหลับนะเดี๋ยวกูต่อย เดี๋ยวกูกระโดดท็อปออฟเดอะทาวน์เลย
เหี้ย
ถ้ากูว่างขนาดนี้กูไม่อัดเสียงอัดเสียงภาษาอังกฤษส่งครูอะ
ถามยังไม่
โอเคก็คุณสั่งเร็วๆมึงสันโตรู้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูสั่งให้คนไป
เร็วๆถามสิ โอเคก็จบเกียโอเคครับก็จบคลิปคลิปแค่นี้นะครับ
โอเคได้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 เดี๋ยว หาคำถามก่อน
ใกล้ละ
โอ้ย
ว่า
ใจเย็นโชกุน
แม่งนานสัสๆเลย
คลิปแม่งมาอยู่แค่สิบกว่านาที
อื ม ขอคิดคำถามก่อนนะ
คลิปนี้ประมาณสามสิบนาทีดีไหม
อืม อืม
กูไม่ไลฟ์ตอบ
เอ้ย
อื
ถามเลยอะ
มโอเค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 รู้คำถามแล้วรู้คำถามแล้ว
อะไร
กูจะนับหนึ่งถึงหนึ่ง
เล่นเกมเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อะไรนะอะไรนะ
เล่นเกมเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เล่นเกมเป็นแต่เมื่อไหร่ อนุบาลหนึ่ง เกมแรกที่กูเล่นนะ เกมสเก็ตบอร์ดในวัยแปดอะเสร็จเกมเบนเทนเมื่อก่อนกูชอบเบนเทน
เกมที่ ไม่ใช่ แล้วก็เกมที่ที่กูให้เคยให้ให้ให้กัปตันเล่นด้วยเกมอะไรวะไดโนเสาร์อะ
จริง เลโก้จูเนียร์
ไดโนเสาร์เล่นได้
คือใครไม่รู้จักเลโก้จูเนียร์เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เลโก
โอ้อันนี้
้
ที่มันเป็นไดโนเสาร์
อันนี้เคยเล่นเคยเล่นเคยเล่น
เล โก้ จู จู
พี่ไม่ได้แชร์หน้าจอ
เกมขับรถอะ ขับขับรถอะไรเลโก้อะ
อา อา
อ่ะที่ว่าจะหนีตำรวจที่แบบไปแก้ไขปริศนาให้ตำรวจอะเหรอ
โอ ใช่ ใช่
โอ้ยเทียบเล่นประจำเลยปัจจุบันยังเล่นพอเบื่อเบื่อ
เกมอะไรนะ เลโก้ที่มันขับรถปะ
เกมเลโก้จูเนียร์โพลิส
โอ
ก็หายไปแล้วอ่ะคือตอนนี้นี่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 อันนี้เลย
้
ไอตอนที่ว่าจับจับโจรนั้นน่ะนะแต่งตัว
นี่ นี่ เลโก้จูเนียร์เควสนี่เกมนี้เลย
เออเออใช่
นี่เกมนี้
คือผมเล่นตอนที่ผมออกห้องจากเอ่อ ห้องห้องอันนี้เลยกลุ่มทีมงานเลยเนี่ย
สนุกมาก
ผมผมออกจากห้องนี้แล้วก็เล่นเกมนี้เลย
สนุกมากเกมนี้บอกเลยนะหาโหลดได้อยู่เรา
อันนี้สนุก
search ไปก็เจอเลยนะ
ฮาร์ดโหลด ฮาร์ดโหลดได้ครับแต่ว่าเกมเกมที่มันเล
พิมพ์ เนี่ย
แชร์
โก้ที่มัน
พิมพ์อะไร
หน้าจอให้คนดู
ตำนานเลย
ดาวน์โหลด
หน่อยกูไม่เห็น
เลโก้สตูดิโอครับ
ไม่ไม่ต้องไปดูในคลิปเอา คือมันยังมีให้อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเลโก้จูเนียร์เควสเนี่ยสี่จุดเนี่ยยังอยู่เลย เนี่ย
เออว่าแต่ไอเหนือหายไปไหนตั้งนานวะไม่ตอบไม่เข้าใจ
เฮ้ยโอ้โหแม่งจะสี่โมงละ โทรไปเลย โทรไปเลย
มาคลิปนี้เป็นหลักฐานได้แต่ กูขออย่าไฟเสียไฟเสียกูจะต่อยคอมด้วย
ไม่รับสายไม่รับสายไม่รับสาย
กูโทรไปแม่งดีไหมวะ
เราจะโทรดู
โทรไปเลยไอ้โฟมจัดการน้องชาย
เออ ตอนนี้เรากำลังจะโทร เพื่อความสบายใจของพี่
เอาโชกุนโชกุนไม่เพื่อนกูมันไปชักกูเลย
โอ้โชกุนแบตหมดแน่ๆ
น่าจะไปชาร์จแบตอะ
กู จริง บอกว่าอะไร
โอ้ยโชกุนเป็นคนถามซะด้วย
บอกว่าอะไร ฮะ
โชกุนเป็นคนถามซะด้วย
เอ้ยเฮ้ ได้เดี๋ยวกูได้มึงกินมึงอยู่หน้ากูแล้ว
ถ้าโชกุนให้อะไรถามแล้วมันพิสดารแน่นอนนะเออโชกุนถามเลย
โอเคให้ผมตอบไงบ้างให้ผมตอบให้ผมโทรไปหาเนี่ยและให้บอกว่าไงบ้าง
คือ มันไม่ทำไม่ได้ตอบอะไรเลยนะกูก็ไม่รับด้วย
บอกว่าเขาอัดคลิปกันอยู่นะมึงไม่มึงต้องรีบมานะก่อนที่คลิปจะปิด โทรไป
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านถามมาถามมาโชกุนถามมา
ขับจักรยานเป็นตั้งแต่เมื่ออนุบาลอะไร สองล้อขับจักรยานสองล้อ
สองล้ออนุบาลหนึ่งส่วนใหญ่เป็นอนุบาลหนึ่งที่แบบเริ่มทำได้ เออแบบตึงในใจอ่ะกูทำได้ เข้าใจไหมมึงเข้าใจไหม กู เข้าใจไหม
ส่วนกูอะทำได้
กูทำได้
ทำที่ ทำได้คือทำใจเว้ย
ทำได้เข้าใจไหมกูทำได้
ไม่รับสาย
ทำใจเว้ย
ไม่รับสาย
แต่ว่าต้องเกิดอะไรไม่ดีไม่ร้ายแน่นอน
แล้วมัน มัน
หยอกหยอกหยอก
เออคือคือก็ไม่อยากจะมัวส่งใจเกเรไปอัดตูดนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยมันอาจจะไปกินข้าวก็ได้
มันจะกินอะไรไอเหนือมันกินห้าโมง
ไม่กินข้าวไกลๆหรือว่าไป เยี่ยมที่อื่นก็ได้
ถ้ามันมีสักต่างว่า
อีกแล้ว
Home Sweet Home สวายมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
กัปตันคุงจะหัวร้อนอย่างรุนแรง
แล้วแบบเปิดคอมทิ้งไว้ด้วยนะ
เออแม่งไม่เปลืองแบตเหรอวะเออกูก็เคยทำกูทำบ่อยมาก
ผมเปิดค้างมาเลยตอนนั้นไปบ้านเพื่อน
กัปตันทำไมทำไมต้องให้เหนือเปิดวะโดยที่เองก็เปิดเป็นไหมเหรอ
เปิดอะไร
เปิดไอ้อะไรนะไมค์ครับของเองอะ
มันแหลกเข้าใจไหมดูสเปคคอมเขาก่อน Core ไอ สาม เออ Core ไอ สาม มันจะไปพอยาไส้แล้วการ์ดจอถึงมันจะโหดก็เถอะนะ
ไม่ไม่ไม่ให้ใครเปิดก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มันเปิดได้แต่มันมันต้องเปิด Google Chrome ค้างไว้ตลอดไงไม่งั้นมันมันไม่นี่ไง เก็ตปะ มันต้องเปิด Google ค้างไว้เว้ย ก็มาใครจะถามเดี๋ยวเอ้ยสุ่มถามดิ
เอ้าทำไมมันเป็นแค่สอง
僕らタイフライヤー時を駆け上がる開幕時のかくれんぼはぐれっこ。